สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกรกฎ Cancer ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ หนึ่งถ้วย อัศวินถือเหรียญ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือดาบ เก้าเหรียญ The Chariot The Tower อัศวินถือดาบ ราชาถือเหรียญ หกเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างจะทำอะไรก็ทำด้วยใจรักใจชอบ หรืออาจจะทำด้วยความชื่นชอบ หรืออาจจะมีสิ่งเร้าใจอะไรอื่นๆเข้ามา ก็เลยอาจจะทำให้อยากทำ หรือมีความหลงใหลที่จะทำ อาจจะเจอเจอปัญหาหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงาน โดยเฉพาะในเรื่องของถ้าเป็นการเรียนเกี่ยวกับภาษา ก็ค่อนข้างที่จะ สามารถเริ่มต้นได้ หรือถ้าเกี่ยวกับการทำงานก็อาจจะได้ เอ่อ ไป ฝึกงาน หรืออาจจะถูกส่งไปศึกษาดูงานเพิ่มเติม การเรียนการศึกษา ก็ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่ อาจจะ ได้ตามที่ตัวเองต้องการหรือรู้สึกมีความสุข อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำคะแนนดี ผลการเรียนดี บางทีอาจจะมีติดขัดเล็กๆน้อยๆบ้าง อาจจะบางข้อที่ เอ่อ ทำไปแล้วไม่ตรง แต่ส่วนใหญ่แล้วคะแนนออกมาดีก็โอเค อีกอย่างอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อม เตรียมการเอาไว้ อาจจะต้องมีการไปเรียนในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม หรืออาจจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ่อ ในสถานที่ที่แตกต่างออกไป หรืออาจจะแตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรม หรือการเป็นอยู่ หรือการอยู่อาศัย ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่จะต้องเตรียมตัว ในเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องราจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ วิทยาศาสตร์ การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยิ่งทำก็ยิ่งชอบ ยิ่งทำก็ยิ่งรู้สึกดี หรืออาจจะคนภายนอกเห็นว่า เป็นตำแหน่งงานหน้าที่ที่น่าจะเข้าไปทำ หรืออาจจะมีคนอยากจะทำตาม อาจจะเห็นว่าดูดี ดูมีศักดิ์ศรี ดูมีราคา หรืออาจจะดูรายได้ดี ดูมีความมั่นคง อาจจะไม่ได้เห็นปัญหาภายในองค์กรหรือปัญหาในระหว่างการทำงาน แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ บริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานที่จะต้องมีการทำงานที่ต้องใช้ภาษา เอ่อ ที่ไม่ใช่ภาษาถิ่นเกิด หรืออาจจะเป็นการทำงานที่ผิดแผกแตกต่างออกไปจากขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมที่เป็นอยู่ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักออกแบบนักดีไซน์ หรืออาจจะเป็น นัก เอ่อ ซ่อมแซมบูรณะเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมต่างๆ หรืออาจจะเป็นนักวิชาการ หรือนักโปรเจกต์ที่ทำงานระยะสั้นๆ หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักการเงิน นักการธนาคาร นักการบัญชี นักวิเคราะห์ นักเก็บค่าสถิติ หรืออาจจะเป็นนักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ หรืออาจจะเป็นนักแปลไกด์มัคคุเทศก์ หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในบริษัทห้างร้านที่มีต่างชาติ หรือมีคนที่แตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรมประเพณีอยู่ร่วมกัน หรืออาจจะเป็น เอ่อ ฟรีแลนซ์ หรือ เอ่อ คนที่ทำงานอิสระ ไม่ยึดติดไม่เซ็นสัญญาหรือไม่ทำงานประจำ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำ ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีฐานะทางบ้านมาอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ขยันเก็บเงินมาแต่ไหนแต่ไร มันก็เลยสะสมมาค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะเวลาเกิดปัญหาอะไรก็สามารถนำมาใช้จ่ายได้ แต่ก็ควรจะต้องมีการวางแผนการเก็บเงินและวางแผนการใช้จ่ายให้ดี ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ส่วนใหญ่โชคที่ได้มาก็ได้มาจากการทำงาน หรือการหามาเอง จากการประกอบสัมมาอาชีพ หรือทำงานพิเศษ ไม่ควรจะปล่อยกู้ ไม่ควรจะยืมเงิน ไม่ควรจะ เอ่อ ช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนด้วย แล้วก็อย่าซื้อของสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องของที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะของสวยงาม ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้ หรืออาจจะคิดว่า ซื้อมาแล้วมีประโยชน์แต่ถึงเวลาแล้วอาจจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลย อาจจะตั้งเอาไว้เฉยๆ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของ เอ่อ ความซุ่มซ่ามหรือเผลอไผล แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย อาจจะมีอุบัติเหตุจากการใจร้อน อย่างเช่น เอ่อ ถ้าขับรถก็อาจจะเร่งแซง หรือว่าขับรถเร็ว แล้วก็บางทีอาจจะมีทะเลาะปากเสียงกับคนในรถ หรืออาจจะโมโห เอ่อ คนที่ขับรถร่วมกันบนถนนเดียวกันก็ได้ ก็เลยอาจจะทำให้ เอ่อ เกิดความผิดพลาด เอ่อ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้บนท้องถนน หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดโดยที่อาจจะเกิดจากตัวเองก็ได้ อาจจะแบบว่า ไม่ทันระมัดระวังตัว อาจจะหันไปชนอะไร หรือว่าเดินชนเสา หรืออาจจะตกเดินตกถนนตกท่อได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังตัวให้ดีดูแลตัวเองดีๆ ความรักคนโสด อาจจะเจอเจอกันในวงสังคมของการเรียนการทำงาน ก็อาจจะแบบเจอปุ๊บชอบปั๊บถูกใจถูกสเปค ต้องตาต้องใจเลยก็ได้ แต่ก็ยังแค่แบบชอบชอบ อาจจะแบบยังไม่ได้คบหากัน จะต้องดูดูกันไปก่อน ลักษณะ ก็คุณวุฒิวัยวุฒิดู เอ่อ เด็กกว่า หรืออาจจะดูด้อยกว่า หรืออาจจะดูหน้าเด็กหรือนิสัยเด็ก ก็ค่อนข้างอาจจะ เอ่อ เอาแต่ใจตัวเองหรือดื้อรั้น หรืออาจจะเชื่อแต่ในตนเอง ไม่ค่อยเชื่อฟังใคร หรืออาจจะเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นก็ได้ หรือพูดเยอะมากเกินไป หรืออาจจะพูดเสียงดัง หรือพูดตรงเกินไป พูดจาไม่ค่อยน่าฟัง หรืออาจจะเป็นคนแบบชอบตะคอก หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เล่นมุกแล้วไม่คนไม่หัวเราะด้วยไม่ตลกด้วย หรืออาจจะแบบว่า ใจร้อนวู่วาม ด่วนได้ไม่ค่อยจะคิดไม่ค่อยจะวางแผน ก็อย่างที่บอกดูๆกันไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนอาจจะพากันไปเกิดอุบัติเหตุ หรืออาจจะเกิดความรุนแรงทะเลาะกันรุนแรง ทำให้ทรัพย์สินเข้าของเสียหายได้ หรืออาจจะทำให้บาดเจ็บได้ ก็ระมัดระวังในเรื่องการขับขี่ อาจจะทะเลาะกันระหว่างการเดินทาง หรือระหว่างที่อยู่บนรถหรือในรถ ก็จะต้องพยายามควบคุมสติให้ดี แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถ้ามีการเก็บเงินหรือใช้เงินร่วมกันหรือกระเป๋าเดียวกัน ก็อย่าใจดีให้ใครหยิบยืมหรือไปช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อน แล้วก็อาจจะต้องมีการ เอ่อ ลดความใจร้อนลงโดยการไปทำบุญบ้าง หรือไปหา นั่งสมาธิหรือไปฟังธรรมหรือไปทำอะไรที่ให้ชีวิตมันลดความร้อนแรงหรือ เอ่อลดความร้อนความกุ้มใจหรือความระแวงหรือว่าความใจร้อนลงบ้าง อาจจะต้อง ไปหาทำอะไรที่ใจเย็นลง อาจจะไป เอ่อคาเฟ่แมวไปเล่นกับแมว เล่นกับหมา หรืออาจจะไป ร่วมบริจาคช่วยเหลือ สัตว์ผู้ยากไร้ หรืออะไรอื่นๆก็ได้ เผื่อจะทำให้ลดความร้อนแรง หรืออาจจะเป็นการ เอ่อสะเดาะเคราะห์ก็ได้เพื่อความสบายใจ